ธีรชัยมาเซ วันนี้จะพาไปอิ่มอร่อยที่ร้าน Miyagi Restaurant นะครับ ร้านซูชิเจ้าอร่อยนะครับ ที่อยู่ในซอยสุขุมวิท สามสิบเก้า ชั้น สอง ฟูจิซุปเปอร์นะครับ ซึ่งร้านเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่ชอบในการทานซูชิเป็นชีวิตจิตใจนะครับ เพราะซาซิมิเขาจะมีน้อยมาก ซึ่งเน้นไปทางซูชินะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นซูชิหน้าพื้นๆอย่างไข่หวานนะครับ ปลาทูน่า ปลาทูน่าสับ อาจิดองนะครับ ปลาซาบะอะไรเงี้ย ปลาซาดีนก็มีนะครับ ปลามะไดก็มี และจังบางวันเนี่ยจะมีเป็นเมนูพิเศษ ซึ่งเป็นปลาพิเศษที่ทางร้านเลือกมา แล้วสามารถสั่งได้ไม่อั้นนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยเริ่มต้นที่ สามร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับ รวมชาเขียวร้อนชาเขียวเย็นนะครับ ส่วนราคาสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบแปด บาท ซึ่งแล้วแต่นะครับว่าเราจะทานราคาไหน เมื่อกี้จะเป็นมากุโร่นะครับ ส่วนของกินเล่นเนี่ยก็มีทั้งไก่ทอดคาราเกะนะครับ หรือว่าจะเป็นโซบะเย็นก็มี ซึ่งโซบะเย็นเนี่ยรสชาติอร่อยเลย ทานแล้วชื่นใจนะครับ ตัดเลี่ยนของซูชิได้ดี ส่วนซูชิเนี่ยผมชอบมากที่สุดคือหน้าปลามากุโร่นะครับ หรือปลาทูน่า ซึ่งสดใหม่อร่อยแล้วก็ไม่คาวนะครับ ส่วนข้าวเนี่ยก็ใช้ได้นะครับ ตัวข้าวปั้นก็ใช้ได้ แล้วก็มีเมนูทานเล่นอย่างเช่น เฟรนช์ฟรายนะครับ หรือจะเป็นข้าวห่อสาหร่ายหน้าปลาไหลย่างครับ ที่สับมาเป็นชิ้นเล็กๆ ยังไงก็ลองแวะไปทานกันดูนะครับ